สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพามาศึกษาหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องทองคำนะคะสำหรับใครที่ชอบสะสมทองนะคะมอนก็มีความรู้เบื้องต้นมาฝากกันนะคะ ทุกคน เนื้อหาข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ checkraka.com นะคะ เข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะทุกคน โอเค ทองเคคืออะไรนะคะ ทองเคไม่ใช่ทองปลอมนะคะทุกคน ทองเคย่อมาจากคำว่ากะรัตนะคะทุกคน คนไทยส่วนมากตอนนี้เขาก็จะนิยมกันอยู่ที่ทอง 96.5 แล้วก็ทอง 99.99 นะคะทุกคน ทำไมทองบริสุทธิ์ถึงมีแค่ 99.99% นะคะทุกคน เนื่องจากว่าเขาบอกมาว่าไม่สามารถเอาสิ่งเจือปนออกได้หมดนะคะ ก็เลยได้แค่ 99.99% ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ทอง 99.99% นะคะ ทอง 99.99% นะคะทุกคน มีเนื้อทองอยู่ที่ 24 ส่วนนะคะ และนิยมกันมากนะคะในแถบประเทศไทยนะคะ ประเทศจีน ประเทศ ฮ่องกงและอินโดนีเซียค่ะ ต่อมานะคะทอง 96.5% หรือที่เรียกกันว่า 23K นะคะ 23.16K นะคะ ก็คนไทยนิยมกันมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ที่ปัจจุบันกันเนาะ ต่อมาก็คือทองคำ 22K นะคะทุกคน 22K นี้ก็มีเนื้อทองอยู่ที่ 22 ส่วนนะคะทุกคนหรือ 92% เนาะ แล้วก็ประเทศที่นิยมก็คืออินเดียและตะวันออกกลางค่ะ ต่อมานะคะทุกคนทอง 18K เนาะ 18K นี้ก็คือ 75% นะคะ ก็ประเทศที่เขานิยมกันก็คือประเทศอิตาลีนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะทุกคน โอเค ต่อมาก็จะเป็นทอง 14K นะคะทุกคน มีส่วนผสมของทองอยู่ 14 ส่วนเนาะ ก็คือประมาณ 56.3% นะคะทุกคน ประเทศที่นิยมก็คืออังกฤษแล้วก็เยอรมันนะคะทุกคน โอเค และสุดท้ายทอง 10K นะคะทุกคน 10K มีส่วนประกอบของทองอยู่ 10 ส่วนเนาะ ประเทศที่นิยมกันก็คืออเมริกานะคะทุกคน นี่ก็คือความรู้เบื้องต้นที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่ชอบสะสมทอง ชอบเก็บทอง จะเป็นทองกี่ K นะคะ ก็ซื้อขายได้หมดนะคะ แล้วแต่เราจะชอบกันเนาะ ก็วันนี้มันก็เอามาฝากกันนะคะ ก็คือทอง24K เนาะ 23K บ้านเราใช้กัน แล้วก็ 22K นะคะ แล้วก็มี 18K มี 10K แล้วก็มี 14K นะคะ ทุกคนก็โอเค หวังว่านี่จะเป็นความรู้สำหรับคนที่ชอบรักทองสะสมทองนะคะ ทุกคนก็เอาไป พิจารณากันได้นะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ ชอบลงทุนในทองนะคะ ก็เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งที่เราสามารถเอามาลงทุนได้ แล้วก็ต่อยอดให้กับอนาคตของเราได้นะคะ ก็สำหรับใครที่รักทองและชอบสะสมทองก็ คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย